มาสวัสดีทุกคนนะครับ จากที่ค้างกันอยู่นะ เราได้ทำทักษะ ร้านค้าไปแล้วเนาะ มันคือขายของนั่นแหละ ส่วนทีนี้เราทำทักษะที่เป็นรับซื้อเนาะ อืม เราจะต้องไปที่ตรงนี้ คุยกับคนนี้ นี่มันจะมีรายละเอียดดูพวกนี้อยู่เนาะ ไปเดี๋ยวเรา ไปที่ Southern Fort กัน มาถึงแล้วนะ จากตรงนี้ให้คุยกับคนนี้ อืม เราต้องไปหาของมานะทุกคน นี่นะ ระดับหนึ่งนะ เศษวุ้นใบไม้กินแล้ว ยาเกตใบไผ่อย่างละสิบชิ้น และเงินหนึ่งพันบิลล่า มาดูที่ quest กัน มันคือรายละเอียดตรงนี้เนาะ เขาก็บอกด้วยให้ไปหาจากไหนเนาะทุกคน เราหามาครบละไป มาแล้ว ได้มาแล้ว ห้ามตั้งบริเวณนี้เนาะ ได้ละ ระดับหนึ่ง สามชนิดไม่เกินห้าหมื่นบิลล่า ไประดับสอง ไปดู เดี๋ยวไปดูที่ quest กัน เศษเยลลี่ ขากบ หนวดกระพง เยื่อไผ่ ขวดยาเปล่า แล้วก็ก้าม ไปส่ง ระดับสองละ ระดับสอง ไม่เกินห้าชนิด แล้วก็ไม่เกินหนึ่งแสนบิลล่า ไประดับสาม ผงปีกผีเสื้อ กระดอง เศษวุ้นสีส้ม ขนแหลม เล็บนก ปีกแมลง แล้วก็ขนนุ่ม อย่างละสามสิบ ไปส่ง ระดับสาม ได้กี่ชิ้น ระดับสาม แปดชนิด ไม่เกินห้าแสนบิลล่า ไประดับสี่ เขี้ยวมังกร เกล็ดมังกร กิ่งไม้ ซี่โครง เศษวุ้นไหม อะไรนะ หนวดพิษ ก้อนอิฐ แล้วก็หมาป่า โอเค เขี้ยวหมาป่า เฮ้ย ก้อนอิฐยังไม่ครบนะ เดี๋ยวไปเอาก้อนอิฐแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บหนึ่ง มา เราได้ ก้อนอิฐมาแล้วนะ ดูที่ quest กันต่อ ครบแล้วนะที่เราหามา ไปส่ง quest อ๋อ ตั้งสร้างไม่ได้ อ่ะ ระดับสี่ได้สิบสองชนิด แล้วก็ต่อชิ้นไม่เกินหนึ่งล้านบิลล่า ไประดับห้า เอ็กโต เอ็กโตพลาซึม ขาแมงมุม ฟันศพ หนังคอคอเดียน หนังหนูตากแห้ง เศษเห็ด หนังงู เศษปีกอสูรแดง เคี้ยวน้ำนม มา เราก็เอามาครบแล้วนะทุกคน ไป แล้วก็ส่ง quest เลย โอเค ระดับห้าเป็นระดับสูงสุดแล้วเนาะ น่าจะ ตั้งได้ยี่สิบชิ้นหรือเปล่า เยอะมากนะ ระดับห้าเนี่ย อ่า ระดับห้าไม่เกินยี่สิบชิ้น ไม่เกินยี่สิบชนิด แล้วก็ราคาไม่จำกัดเนาะ ไป เดี๋ยวเราลองไปตั้งที่ ไซต์ ที่ Heavenport Go อ๋อ มีคนอยู่ด้วย มา ตั้งรับที่เราอยากได้กัน อยากได้ หนวดแมลง ไปไหนหมดแล้วอ่ะ นี่ อยากได้สักห้าพันชิ้น ราคาเท่าไหร่ ห้าสิบพอ ตั้งรับหนวดแมลง การตั้งชื่อจะเว้นวรรคไม่ได้นะทุกคน จะได้ เขาเรียกว่าอะไร เราสามารถพิมพ์ได้เต็มๆเลย ถ้าเว้นวรรคมันจะไม่สามารถตั้งร้านได้นะ กดยืนยัน ปัง ก็จะคำนวณเงินมาให้เราว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ ก็จะมีบันทึกการขายเนาะ ก็ระหว่างตั้ง ร้านรับซื้อแล้วก็สามารถตั้งขายได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราอยากขายอะไรนะ โอเค ก็สามารถกดซ่อนได้ แล้วสามารถกดดูได้เหมือนเดิม อ่า นี่เห็นไหม มีคนมาขายแล้ว สองชิ้น ประมาณนี้แหละทุกคน ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ